มาแล้วมือถือไซส์เล็กแต่สเปคเรือธง นี่คือ vivo X200 FE สเปคดี Dimensity 9300 Plus AnTuTu 2 ล้านกว่าคะแนน กล้องหลักและกล้อง telephoto จัดเต็มด้วยชุดกล้องจาก ZEISS ถ่าย portrait อย่างสวยมี bokeh ของ ZEISS มาแบบครบๆ ถึงจะไซส์เล็กแต่ฟีเจอร์แน่น อัดทุกสิ่งมาแบบครบเครื่อง vivo X200 FE
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ ช่วงนี้นะครับเวลาผมไปไหนมาไหนเนี่ยมันจะมีกระแสหนึ่งเกิดขึ้นในหมู่ผู้คน สิ่งที่ผมสังเกตได้ก็คือ เวลาเราอยู่ในสถานที่อะไรก็ตามแต่แล้วมีเหตุการณ์ที่จะต้องยกกล้องจากโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายภาพเนี่ยนะฮะ ถ้ามีใครสักคนหนึ่งอยู่ในบริเวณนั้นนะครับยกขึ้นมาปั๊บเนี่ยในมือของเขาเนี่ยเป็น vivo X200 Series จะเป็น X200 หรือ X200 Pro ก็ตาม คนแถวๆนั้นจะหันมามองมือถือในมือคุณอย่างเป็นตาเดียวเลย โอ้โหแล้วทุกคนก็จะรำพึงรำพันออกมาว่าโอ้โห รุ่นนี้เนี่ยถ่ายภาพสวยมากๆนี่คือสิ่งที่ผมประสบพบเจอด้วยตัวผมเองผมก็แบบโอ้โหกระแส X200 Series ของ vivo นี่นะฮะมาดีมากๆนะครับหลายคนชื่นชอบ X200 หลายคนชื่นชอบ X200 Pro แต่ระดับของมือถือเรือธงเนี่ยก็จะมีลูกค้าบางกลุ่มที่เขารู้สึกว่าโอ้ยงบไม่ถึงแต่อยากได้จังเลยอยากสัมผัสประสบการณ์ระดับนั้นบ้างนะครับวันนี้ครับ vivo ได้นำสิ่งนั้นมาให้คุณแล้ว นี่คือน้องเล็กสุดในตระกูล X200 Series ที่มีจำหน่ายในประเทศไทยนี่คือ vivo X200 FE ครับถึงแม้จะเป็นน้องเล็กสุดนะครับเขาก็มาด้วยขนาดที่เล็กกระทัดรัดแต่สเปคนี่ไม่ยิ่งหย่อนกว่ารุ่นพี่เลยเรียกว่าตามกันมาติดๆหายใจลดต้นคอกันเลยอย่างตัวรุ่นพี่ X200 เนี่ยนะครับเขาใช้ชิปเซ็ต Dimensity 9400 X200 FE ตัวนี้ก็ใช้ Dimensity 9300 Plus AnTuTu ออกมา 2 ล้านต้นๆโอ้โหคะแนนระดับนี้ยังไงก็ยังเป็นเรือธงอยู่แถมสเปคกล้องเขาก็จัดมาในระดับเรือธงเหมือนเช่นเคยเรียกว่าคุณจะได้ประสบการณ์ระดับเรือธงในราคาที่ย่อมเยาลงกว่าเดิมน่าสนใจไหมครับใครที่ยังไม่ได้ซื้อมือถือช่วงนี้ดูรีวิวนี้เลย vivo X200 FE นะครับเรามาดูที่ดีไซน์ก่อนเลยนะครับนี่คือเรือธงขนาดเล็กที่มาพร้อมกับไซส์เล็กปุ๊กปิ๊กน่ารักความบางคือ 7.9 มิลลิเมตรแต่เห็นบางๆแบบนี้ใส่แบตมา 6,500 มิลลิแอมป์นะครับน้ำหนักเบาด้วย 186 กรัมนะครับขนาดตัวเครื่องเนี่ยเล็กกระทัดรัดถือจับสะดวกมือมากๆคือผมว่าหลังๆมาเนี่ย หลายคนก็เริ่มมีความชอบโทรศัพท์มือถือที่มันไม่ต้องใหญ่มากบางทีจอใหญ่มากดีนะดูแล้วสบายตาแต่ ถ้าจอใหญ่แล้วเครื่องก็ใหญ่ตาม บางทีเราเนี่ยชอบใช้ มือถือมือเดียวใช่ไหมฮะ จะจิ้มจะกดอะไรก็ยากไปหมดมันเอื้อมไม่ถึง แต่พอเครื่องเล็กๆแบบนี้นี่โอ้โหเหมาะมือมากๆ พกพาสะดวก ใส่กระเป๋าเข้าออกก็ง่าย แล้วที่สำคัญคือใช้มือเดียวได้ด้วย เริ่มมีหลายคนที่ชอบอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าชอบเครื่องเล็กๆนะครับ ผมแนะนำให้พิจารณา X200 FE เลยเนี่ยเข้ากับคุณมากๆ วันนี้เรามีให้ดู 2 สี ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเขาจะมีให้เลือกถึง 4 สีด้วยกัน เรามาดู 2 สีที่เราได้มานะครับ สีแรกคือสี Black Lux นะฮะ เป็นสีดำ แต่ถ้าคุณดูจากภาพ insert ของเรา คุณจะรู้สึกว่าเขาเกือบจะไม่ดำละ คือถ้าอ่อนกว่านี้เนี่ยจะกลายเป็นสีเทาแล้ว แล้วเป็นผิวด้าน โอ้โห ฝาหลังนี่เป็นวัสดุเป็นกระจกนะครับ แต่ว่าเขาจะทำสีแล้วก็ยิงทรายเพื่อให้เกิดเป็นวัสดุพื้นผิวแบบเหมือนเมทัลลิก แล้วก็ไม่เป็นรอยนิ้วมือด้วยนะครับ ซึ่งรักษาความสะอาดได้ง่ายมาก เช็ดถูทำความสะอาดได้ง่าย อันนี้คือสี Black Lux สำหรับคนที่ชอบแบบเข้มๆนะฮะ สีดำ กับสีที่ 2 นี่คือ Yellow Glow สีนี้ผมชอบมาก เป็นสี Yellow Glow ที่ไม่ได้เหลืองอ๋อยแบบฉากหลังของเรา แต่เป็นสีเหลืองแบบอ่อนๆ ออกจะครีมอยู่แล้วครับ เกือบจะครีมอยู่แล้ว แล้วพอตัดกับขอบด้านข้างเครื่องสีดำ ตัวนี้เนี่ยนะฮะด้านข้างเครื่องเนี่ยเป็นอลูมิเนียม เกรดอากาศยานและอวกาศ ซึ่งแข็งแรงทนทานมากๆ แล้วก็เป็นขอบเหลี่ยมๆ ตัดขอบสีดำกับแผงกล้องสีดำเป็นไงครับคุณผู้ชม ดูดีมากเลยนะ สวยนะฮะดูผู้ดีดูแบบมีคลาส แล้วก็ไม่เป็นรอยนิ้วมือไม่สะท้อนแสงนะฮะน่าใช้มากๆเลยนะครับโอ้โหกับอีก 2 สีครับ นั่นก็คือ Pink White ตัวนี้ก็เป็นสีชมพู ซึ่งจะมีขอบดำด้วยเช่นกัน เป็นสีชมพูอ่อนๆนะฮะตัดขอบดำมันทำให้ดูแปลกดูเข้ม มีสไตล์เป็นของตัวเอง แต่บางคนอาจจะบอกว่าไม่ชอบขอบดำอยากจะได้เป็นแบบสีเดียวกับตัวเครื่อง เขายังเหลืออีกสีหนึ่งครับ นั่นก็คือ Blue Bliss สีเนี่ยจะเป็นสีฟ้านะฮะแล้วก็เฟรมก็เป็นสีเดียวกับตัวเครื่อง เรียกว่าเป็น Color Key ชอบสีไหนเลือกสีนั้นเลยนะฮะตัวเครื่องเนี่ยกันน้ำกันฝุ่นตั้งแต่ IP68 ไปจนถึง IP69 2 เลข IP อยู่ในคุณสมบัติเดียวกัน กันน้ำระดับ IP68 เนี่ยก็ลงได้เป็นเมตรแล้ว แต่พอ IP69 นอกจากจะลงได้ลึกกว่าเดิม ยังเจอน้ำที่มีแรงดันก็สามารถทนได้ด้วย เป็นคุณสมบัติที่เพิ่มขึ้นมาอีก ถ้าใครเห็น 2 ตัวเลขนี้คู่กัน คุณมั่นใจในการกันน้ำของเครื่องคุณได้เลยนะครับ ถือว่าทำได้ดีมากๆ แล้วปกติเวลาเราซื้อโทรศัพท์มือถือ เขาก็จะมีเคสแถมมาให้ด้วยใช่ไหมฮะ ที่ผ่านมาเนี่ยผู้ผลิตบอกว่าเราไม่รู้หรอกว่าคนซื้อเนี่ยชอบเคสสีอะไร แล้วให้เคสใสแล้วกัน ส่วนใหญ่จะให้เคสใสมาเลย vivo X200 FE เนี่ยเขามีสไตล์เป็นของตัวเองมาก เขาให้เคสที่เป็นสีเดียวกับตัวเครื่องมาเลย โอ้เจ๋งดีนะ ผมชอบแนวคิดนี้นะครับ คือซื้อโทรศัพท์สีอะไร ถ้าใส่เคสไปก็ไม่รู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นสีอะไร แต่พอใส่เคสเป็นสีเดียวกับโทรศัพท์ ก็ยังเข้าใจอยู่ว่านี่คือ Yellow Glow ของ X200 FE นะ ถ้าเป็นตัว Black Lux นะครับ ก็จะเป็นสีเคสสีแบบเทาๆดำๆนะฮะ แล้วก็ผิวด้านๆ แบบเดียวกันเลย เจ๋งมากไอเดียเยี่ยมเลยครับ มาดูสเปคหน้าจอของ vivo X200 FE กันบ้างนะครับ นี่คือหน้าจอไซส์เล็กกระทัดรัดขนาด 6.31 นิ้วนะครับ แล้ววัสดุจอเนี่ยเป็น AMOLED ซึ่งมีความสว่างและสีสันสดใสมากๆนะครับ ผมปาดให้คุณผู้ชมดู ตอนนี้ผมปรับความสว่างอยู่แค่ 60% เท่านั้นนะครับ ถ้าเปิดสุดดูผ่านกล้องตัวนี้เนี่ยจะเห็นเป็นหน้าจอขาวโพลนไปเลย คือจอเขาสว่างมากๆ สเปคของ Peak Brightness ของจอเนี่ยที่เขาทำได้เนี่ยทำได้สูงสุดถึง 5,000 nits เลยนะฮะ โอ้โห สว่างมากๆ แล้วสีสันสดคมเข้มดีมากๆ ขอบ bezel หน้าจอก็บางดีเหลือเกิน ถือจับแล้วรู้สึกว่ามันพรีเมียมมากๆ มันสุดขอบดีมากๆ หน้าจอเป็นกระจกหน้าจอเป็นแบบแฟลตคือใน X200 กับ X200 Pro เนี่ยเขาจะเป็นหน้าจอขอบโค้ง ถ้าใครชอบหน้าจอแฟลตมาดูตัวนี้ก็ได้นะ ผมว่าคุณจะถูกใจเลยล่ะ ความละเอียดของจอเนี่ยนะฮะ 1.5K บวกกับ refresh rate 120 Hz แบบ Adaptive นะครับ เขาสามารถปรับ refresh rate ได้ 4 ค่าด้วยกัน นั่นก็คือ 60 Hz 72 Hz 90 Hz 120 Hz ปรับได้ 4 step ด้วยกัน สีสดขนาดนี้เพราะขอบเขตสีของเขาเนี่ย DCI P3 Wide Color Gamut มีเทคโนโลยีป้องกันดวงตาด้วยนะครับ มี PWM Dimming 2,160 Hz ช่วยให้หน้าจอไม่กระพริบ แล้วก็ดูได้สบายตา มี Smart Eye Protection 2.0 วิเคราะห์และปรับความสว่างของหน้าจอให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมแบบ Real Time กระจกหน้าจอเป็น Shield Glass ครับ ได้รับการรับรอง Triple Protection Certification จาก SGS ครับ รองรับในด้านการกันกระแทก แถมยังทนฝุ่น ทนน้ำอีกด้วย สเปคเครื่องครับ vivo X200 FE นะครับ อย่างตัวชิปเซ็ตเนี่ยที่ผมบอกไปตอนต้น ก็คือเขาจะเลือกใช้เป็น MediaTek Dimensity 9300 Plus ตัวนี้เป็นชิประดับ 4 นาโนเมตรนะครับ โดยที่ vivo เนี่ยเขาได้ลงไปร่วมในการกำหนดสเปคและการผลิตกับทาง MediaTek ด้วยเลยนะครับ เรียกว่าลงไปช่วยกันออกแบบชิปตัวนี้เลย ความพิเศษของ Dimensity 9000 Series เนี่ย คือเขาเป็นชิปเซตที่ไม่มี CPU ที่เป็นแกนเล็กเลย ปกติมือถือจะมีแกนเล็ก 4 แกน บวกกับแกนใหญ่ 4 แกน แล้วก็จะมีแกนพิเศษขึ้นมาอีกใช่ไหมฮะ ก็สลับกันไปให้มันอยู่ใน 8 แกนนี่แหละ แต่พอเป็น Dimensity อย่างตัวเนี้ย 9300 plus เนี่ยนะฮะเขามีแต่แกนใหญ่ทั้งหมด 8 แกนเลย แบ่งออกเป็นดังนี้ครับ แกนที่เป็น ARM Cortex X4 จะมี 1 แกนที่รันอยู่ที่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์ครับ อีก 3 แกนจะรันอยู่ที่ 2.85 กิกะเฮิรตซ์นี่คือแกนระดับ Performance แล้วพออีก 4 แกนแทนที่จะเป็นแกนตัวล่างอย่าง A520 เขาใช้เป็น ARM Cortex A720 ซึ่งเคยเป็นแกนใหญ่ อยู่ในมือถือหรืออยู่ในชิปเซ็ตรุ่นอื่นๆ ใส่มาอีก 4 แกน แกนละ 2.0 กิกะเฮิรตซ์ เรียกได้ว่าเป็นแกน Performance ทั้งหมด 8 แกนเลยทำให้ผลงานการประมวลผลของชิปเซ็ตตัวนี้นะครับทำ AnTuTu ออกมาได้2ล้าน1แสนกว่าคะแนน โอ้โห คือระดับ Dimensity 9004 เนี่ย ก็ได้ 2 ล้านเลยขึ้นไปหน่อย ตัวนี้ก็2ล้าน1เรียกว่าไล่กันเลย คุณภาพหรือว่าพลังการประมวลผลเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลย แทบจะใกล้เคียงกันมากๆ ถ้าเราใช้งานทั่วๆไปเราจะไม่รู้เลยว่าชิปเซ็ตมันด้อยกว่ากันตรงไหน เพราะมันเป็นรุ่นที่แบบว่าขี่คอกันมาเลย เพราะฉะนั้นเรื่องของประสิทธิภาพในการประมวลผล ตัวนี้ผมถือว่าเกินราคาด้วยซ้ำไปนะฮะกับราคาที่เขาตั้งมา แรมก็ใส่มา 12 กิกนะครับ เป็น LPDDR5X นะครับ Storage ใส่มาให้ 512 กิก เป็น UFS 3.1 พอเป็นชิปเซ็ตรุ่นใหม่หรือว่าบอร์ดรุ่นใหม่นะครับเขาก็จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆมาครบเลย รุ่นนี้รองรับ Wi-Fi 7 รองรับบลูทูธ 5.4 ซึ่งเป็นเทคโนโลยีล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ อันนี้เป็นจุดเด่นหนึ่งเลยของ vivo รุ่นนี้ เป็นแบตเตอรี่ของ vivo ครับ เป็นแบตเตอรี่ gen ใหม่ที่ชื่อว่า Blue Volt ซึ่งมันคือแบตเตอรี่แบบซิลิคอนคาร์บอนครับ นี่คือสาเหตุที่ทำให้ vivo สามารถออกแบบให้ตัวเครื่องมีขนาดเล็กและบาง แต่มีแบตเตอรี่ในปริมาณเยอะๆได้ ใส่แบตมาได้เยอะถึง 6,500 มิลลิแอมป์โอ้โห เยอะมากๆ เห็นเครื่องเล็กๆ แบบนี้แบตเยอะจุใจแล้วก็ใช้ได้นานมากๆ แถมชาร์จเร็วด้วยนะครับ รองรับกำลังไฟชาร์จ 90 วัตต์แบบ flash charge ครับ ทั้งหมดนี้นะครับรันอยู่บน Android 15 ครอบทับด้วย UI ของ vivo ที่ชื่อว่า FunTouch 15 นะครับ พอเป็น Android 15 นะครับ คุณก็จะได้ AI จาก Google มาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Gemini นะฮะ Circle to Search หรือว่า Live Translation การแปลภาษาแบบสดๆ ก็ทำได้ด้วยเช่นกัน มีระบบอย่าง Call Detection นะครับ ตัวนี้เหมือนกับใส่แอปพลิเคชัน Who's Call Built in มาในเครื่องเลย เพราะว่าเราสามารถระบุและบล็อกสายที่เป็นมิจฉาชีพนะครับด้วยระบบ AI ซึ่งสามารถเปิดใช้งานได้ง่ายๆ ไม่ต้องไปติดตั้งอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ มีฐานข้อมูลจากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็น call center พวกมิจฉาชีพทั้งหลายนะครับ ก็จะรู้ได้ทันที แล้วถ้ามีเบอร์ใหม่ๆเข้ามา เราก็แจ้งเบอร์ที่น่าสงสัย เพิ่มเข้าไปในฐานข้อมูลได้ด้วยนะครับ ยิ่งเพิ่มความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น วิธีการใช้งานก็ง่ายๆนะครับ เข้าไปที่ call setting แล้วก็ไปเลือก unknown number online identification ยุคนี้นะครับมันเป็นยุคที่ระบบ file transfer เนี่ยมันไม่มีพรมแดนอีกต่อไปแล้วครับ vivo เนี่ยเขามีสิ่งหนึ่งครับที่ชื่อว่า Easy Share ถ้าหากคุณมีเพื่อนใช้ iOS อยู่ อยากจะส่งรูปภาพวิดีโอจากมือถือ vivo ไปให้เพื่อนง่ายๆครับ แค่บอกเพื่อน iOS คนนั้นว่า ลงแอป Easy Share สิเพื่อน แล้วเวลาจะส่งคุณก็เลือกแชร์ใช่ไหมฮะเลือกรูปเลือกวิดีโอเสร็จเรียบร้อยเลือกแชร์แล้วก็เลือกส่งแบบ Easy Share หน้าจอของเครื่องที่ส่งจะขึ้น QR code ขึ้นมา เครื่องรับก็แค่สแกน QR code เท่านั้นเองครับ ก็ส่งไฟล์หากันได้แล้วสะดวกมาก ๆ เลย มาถึงสเปคกล้องของ vivo X200 FE นะครับ รุ่นนี้เนี่ยให้กล้องระดับ 50 ล้านพิกเซลมาถึง 3 ตัวด้วยกัน เริ่มต้นที่กล้องหน้าก่อนเลยนะครับ กล้องหน้าความละเอียด 50 ล้าน vivo นี่เป็นสุดยอดแห่งการเซลฟี่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณเซลฟี่ด้วยกล้องหน้าของ X200 FE ตัวนี้นะครับ จะได้ความละเอียดระดับ 50 ล้าน สวยสดงดงามมาก ๆ คมชัดที่สุด เลนส์หลักนี่นะครับ ความละเอียด 50 ล้าน ใช้เป็นเซ็นเซอร์ Sony IMX 921 VCS Bionic นะครับ ตัวนี้ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล และมีกันสั่น OIS ด้วยในตัวเลย กับเลนส์อีกตัวหนึ่งครับ เลนส์ telephoto ตัวนี้ก็ความละเอียด 50 ล้านเช่นกัน แล้วเห็นเป็นเลนส์กลมๆอย่างนี้นะครับ แท้ที่จริงแล้วเขาเป็น super periscope นะครับ ใช้เป็นเซ็นเซอร์ Sony IMX 882 ซึ่งถ้าเทียบสเปคแล้วคุณจะรู้ว่านี่คือกล้อง telephoto ตัวเดียวกันกับที่อยู่ใน X200 เลย และเขาไม่ใช่ telephoto ทั่วไป เขาเป็น super periscope หลายคนบอก periscope ต้องมีกระจกเลนส์เป็นสี่เหลี่ยมสิครับ ตัวนี้เป็นกระจกเลนส์กลม แต่เป็น super periscope ด้วย และความเจ๋งคือ vivo X200 FE เนี่ยตัวเครื่องบางมากๆ แล้วมีขนาดเล็กด้วย การทำกล้อง periscope ส่วนใหญ่เขาจะชิ่งแสงเป็นรูปตัว L ใช่ไหมฮะ เพื่อจะสะท้อนกระจกแล้ววิ่งไปหาตัวเซ็นเซอร์ ซึ่งมันจะต้องมีระยะและพื้นที่ในตัว Smartphone เพื่อที่จะให้มีระยะมากพอที่จะเกิดการทำ telephoto ได้ แต่ตัวนี้ครับใช้เทคนิคพิเศษที่ทำให้สามารถใส่ periscope เข้ามาอยู่ใน body เล็กๆ และบางๆ แบบนี้ได้ โดยการไม่ชิ่งแสงเป็นรูปตัว L ครับ แต่ชิ่งแสงเป็นรูปตัว M นี่ตัว M แบบนี้นะฮะ โดยที่ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยเขาจะพลิกด้านกลับมา แล้วก็ชิ่งลงมา แล้วก็เฉียงขึ้นไปลงมาอีกทีหนึ่งขึ้นไปที่เซ็นเซอร์อีกทีหนึ่งแบบนี้ครับจะทำให้ระยะทางที่เป็น telephoto ทำได้เหมือนเดิมในขนาดพื้นที่ที่จำกัด นี่คือ super periscope telephoto ปิดท้ายด้วยกล้องตัวที่ 3 นะครับ Ultra Wide ตัวนี้ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ vivo X200 FE ก็คือไฟแฟลชของเขาครับ นี่คือไฟ Aura Light เป็นไฟแฟลชแบบดวงวงกลมและมีรัศมีออร่านะครับ ซึ่งความสามารถของเขาคือเขาสามารถปรับความสว่างได้นะครับ โดยที่เราจะใช้ประโยชน์จากการปรับความสว่างตัวนี้นะฮะ จากระยะใกล้ไกลก็ได้ สมมุติว่าคุณถ่ายในที่แสงมืดมากๆ คุณต้องการเพิ่มความสว่างในภาพหน่อย คุณก็เร่งความสว่างขึ้นได้โดยที่อยู่ระยะเท่าเดิม หรือคุณถ่ายที่ระยะของเลนส์ที่แตกต่างกัน อย่างเช่น 1x ก็คือ 23มิลลิเมตรใช่ไหมฮะ แต่พอคุณถอยออกไปไกลหน่อย แล้วคุณทำ tele zoom เข้ามา คุณก็สามารถเร่งพลังของไฟแฟลช Aura Light ตัวนี้นะครับ ให้มันสว่างมากขึ้น เพื่อเพิ่มระยะในการเติมแสงเข้าไปได้ด้วย และที่สำคัญคือตัวไฟแฟลชตัวนี้นะครับ Aura Light เขาปรับ Color Temperature หรือว่าอุณหภูมิแสงได้ด้วย คุณจะได้แบบปรับให้มันเข้ากับสภาพแวดล้อมที่คุณถ่ายอยู่ตอนนั้น แสงที่ได้เนี่ยมันจะไม่เป็นแสงหลอก หรือแสงที่มันไม่เข้ากับบรรยากาศ คุณสามารถย้อมให้มันเข้ากับบรรยากาศ แล้วก็เพิ่มความสว่างให้เข้ากับภาพนั้นได้ vivo X200 FE ตัวนี้นะครับ เป็นกล้องที่จัดฟีเจอร์ในการถ่ายภาพมาแบบจัดเต็มมาก ๆ เลยนะครับ เขามีหลายอย่างมาก ๆ ผมทยอยเล่าให้ฟังทีละเรื่อง อย่างสมมติว่าเวลาคุณจะถ่าย Portrait เขาก็จะมีตัว Portrait Lens Kit นะฮะ ที่เป็นไอคอนรูปเลนส์อยู่ด้านล่างขวานะฮะ คุณกดเข้าไปปุ๊บเนี่ย เวลาคุณจะถ่าย Portrait คุณก็จะเลือกเลย แทนที่จะซูม 1x หรือว่ากี่ x ไม่ละ เขาเปลี่ยนเป็นระยะเป็นมิลลิเมตรเหมือนกับเลนส์ Portrait เพื่อให้เราเลือกระยะในการถ่ายได้นะฮะ ถ้า 23มิลลิเมตรก็จะเป็นการถ่ายบรรยากาศทั่วๆไป เป็น landscape ก็ได้ ขยับขึ้นมาหน่อยก็อาจจะถ่ายคนเต็มตัวนะครับ มาที่ 35มิลลิเมตรหรือว่าเป็นมุมที่แบบเก็บบรรยากาศ action ผู้คนทั่วไปในระยะห่างหน่อย 35มิลลิเมตรก็ได้นะครับ ถัดมาอีกนิดนึงเริ่มเข้าสู่ Portrait หรือถ่ายบุคคลแล้วก็คือ 50มิลลิเมตร 50มิลลิเมตรนี่นะฮะ มันจะมีทั้ง natural แล้วก็ classic คือการเลือกในแต่ระยะเนี่ยมันไม่ได้แค่เลือกมุมนะฮะเขาบอกอย่างนี้เราก็ไปเลือกซูมเท่านั้นเท่านี้เราก็อนุมานเอาว่ามันเป็นกี่มิลก็ได้ ไม่ใช่ครับ ในการกดปุ่มเพียงครั้งเดียวใน Portrait Lens Kit เนี่ยนะครับ คุณกด 23 มิล เขาก็จะ setting contrast ของภาพหรือการบันทึกภาพของภาพเนี่ยเปลี่ยนไปด้วย คือกดครั้งเดียวได้ทั้งระยะภาพและ setting ของภาพ ซึ่งอันนี้คือจุดเด่นของเขา เพราะแต่ละระยะไม่เหมือนกัน 50 ยังมี 2 แบบเลย มี Natural กับ Classic Portrait ขยับขึ้นไปหน่อย เป็นแบบว่าครึ่งตัวละ 85มิลลิเมตร Portrait นี่ตัวนี้ก็จะปรับ setting อีกเซตหนึ่งเพื่อให้คุณรู้สึกว่าถ่ายแล้วเห็น bokeh ชัดขึ้นนะฮะ แล้วก็ไปถึงระยะที่ 100มิลลิเมตรเนี่ยนี่คือ close up แล้ว ซึ่งผมว่าอันเนี้ยมันช่วยให้คุณถ่าย Portrait ในสไตล์แบบ street เนี่ยนะครับ ใครชอบถ่าย street เนี่ยใช้ X200 FE เนี่ยคุณจะถ่ายได้ง่ายมาก แล้วงานถ่ายของคุณออกมาเนี่ยจะดูโปรเลย แล้วก็ยังมีสิ่งที่เรียกว่า bokeh style ซึ่งเป็นฟีเจอร์เฉพาะของ ZEISS เลยนะครับ อยากได้พิเศษขึ้นมาเลือกเป็น Biotar นะ Biotar นี่จะเป็น bokeh หมุนวนครับโอ้ยสวยเลย หรือว่าเป็น Sonnar Sonnar นี่จะเป็นแบบกลมๆ ฟุ้งๆ ไม่มีขอบนะฮะ มันจะแบบฟุ้งกระจาย ดูนุ่มนวลชวนฝัน B Speed มันจะเป็นทรงสามเหลี่ยม แต่สามเหลี่ยมมันจะโค้งๆ ป่องๆ นิดนึง ดูแปลกตาดีมากๆ หรือจะเอาหกเหลี่ยมครับ Distagon Distagon นี่เป็นทรงหกเหลี่ยมเลย กับตัว Planar ที่เป็น bokeh คลาสสิกนะครับ เป็นขอบ flare แล้วก็ยังมีสไตล์แบบ cinematic ด้วยนะฮะสองตัวด้วยกัน มันคือ bokeh แบบ cine flare เหมือนเวลาที่เราใส่เลนส์พวก anamorphic เข้าไป แล้วเวลามีแสงแวบเข้ามาในเฟรมเราเนี่ยนะฮะ เลนส์ flare ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นดวงดวงแล้วมันจะเรียงกันเป็นเส้นเลย มันจะพาดเฉียงลงมาแบบนี้เลย นี่ cine flare นี่ได้แบบนี้เลยนะครับ สวยงามปิดท้ายด้วย ZEISS Cinematic ตัวนี้ก็จะได้ bokeh ด้านหลังกับฉากวุ้นๆ เหมือนเวลาเราเห็นเขาถ่ายภาพยนตร์กัน เราจะได้ภาพออกมาแบบนั้นเลยเป็นภาพนิ่ง สวยงามมาก ๆ ในเรื่องของการถ่าย telephoto หรือระยะซูมเยอะ ๆ เนี่ยนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วพอเราซูมด้วยกำลังของเลนส์เข้าไปเนี่ย มันอาจจะเกิด distortion ในภาพ หรืออาจจะมีปัญหาเรื่องของความคมชัดได้ใช่ไหมฮะ จากการสั่นไหวเพราะระยะซูมมันเยอะ สิ่งที่ vivo ทำเพื่อเรื่องนี้โดยเฉพาะ นั่นก็คือ AI Telephoto Enhance ครับ เป็นการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจากการซูม ไม่ว่าจะเป็นความสั่นไหวความบิดเบี้ยว การสูญเสียรายละเอียด โดยใช้ AI Ultra Clear Image มาช่วยทำงานครับ ทำงานคู่กันกับความละเอียดของตัวกล้อง telephoto ที่มีความละเอียดถึง 50 ล้าน มันจะช่วยปรับความบิดเบี้ยว ปรับเรื่องของความสั่นไหวให้ถ่ายได้คมชัด รายละเอียดบางส่วนจะถูกดึงกลับมา เพราะฉะนั้นนี่คือกล้องที่ซูมได้สนุกมากๆ คุณจะรู้สึกว่าซูมแล้วมันได้ผลดี แล้วความผิดพลาดมีน้อย ประสบความสำเร็จในการซูมทุกครั้ง ถ่ายออกมาดีแทบทุกเฟรม ถูกใจคุณอย่างแน่นอน คนชอบถ่าย street เนี่ย โอ้โห ต้องชอบ vivo X200 FE นะฮะ เพราะว่าเขาสามารถปรับโทนสีได้ในแบบ street mode เนี่ยนะฮะ มีหลายแบบเลย มีแบบที่เน้น texture นะครับ อันนี้ก็จะเน้นสีสันแล้วก็เน้นรายละเอียดของตัวภาพนะครับ ให้มันดูแบบมีขอบคมๆขึ้นมานิดนึง หรือจะเป็นขาวดำ black and white นะครับ ในการทำขาวดำเนี่ย ผมว่าการแบ่งเฉลี่ยของ gray scale เนี่ยนะฮะ อันนี้เป็นสูตรใครสูตรมันเลยนะครับ แต่ว่า vivo เนี่ยก็ทำได้ดีมากๆ หรือ Vivid เน้นภาพสีสวยสด ให้มันดูเหมือนแต่งสีแต่งรูปขึ้นมานิดนึงนะฮะ ก็ทำได้ดี หรือจะเลือกเป็น ZEISS Natural ตัวนี้ก็ดีครับ ให้โทนสีที่เป็นธรรมชาติ บางทีเราจูนเองอาจจะไม่ถูกใจตัวเอง ก็ให้ ZEISS จูนให้ซะเลย ก็ถือว่าถูกใจอย่างแน่นอน ถ้าหากคุณต้องการถ่ายภาพเคลื่อนไหวหรือวัตถุเคลื่อนที่นะครับ เขาก็จะมีเมนู Snapshot ให้คุณสามารถหยุดภาพ ได้อย่างตามที่ต้องการนะครับ ทุก action เนี่ยจะหยุดการเคลื่อนไหวได้อย่างคมชัดเลยทีเดียว หรือคนที่ชอบดูการแสดงคอนเสิร์ตอีเวนต์อะไรเงี้ยแล้วยกกล้องขึ้นมาถ่าย เขาก็จะมี Stage Mode นะครับ Stage Mode นี่เหมาะมากนะครับ ดูคอนเสิร์ตเพราะว่าอะไร เขาจะทำงานร่วมกันกับเลนส์ telephoto ทำให้คุณซูม แล้วก็ปรับความคมชัด บางทีบนเวทีคอนเสิร์ตเนี่ยนะฮะส่วนที่มืดมันก็มืดมืดเนาะมันมืดไปเลย แล้วมันก็จะมีแสงวิ่งไปวิ่งมามีพวก moving light สาดไปสาดมาเนี่ยนะฮะการวัดแสงบนคอนเสิร์ตเนี่ยต้อง setting โดยเฉพาะ เพราะไม่งั้นถ้ามืดมากๆ เฟรมที่คุณเล็งไปเนี่ยมันมีส่วนมืดมากๆ เขาก็จะเร่งความสว่างขึ้น จนกระทั่ง grain แตกใช่ไหมฮะความคมเข้มหรือว่าความ contrast ของภาพมันก็จะสูญเสียไป อันเนี้ยเขาช่วยแก้ให้ เพราะมีจังหวะแสงเหวี่ยงมาย้อนเข้ากล้องบ้างอะไรบ้าง เขาก็ปรับสมดุลปรับ balance ให้ โดยที่ระยะซูมที่ดีนะครับสำหรับ Stage Mode เนี่ยมีคำแนะนำเอาไว้ว่าใช้อยู่ในระยะที่ประมาณ 3x ถึง 10x จะได้คุณภาพการซูมที่ดีมากๆ ลองดูนะครับ ใครชอบดูคอนเสิร์ตนะครับ ลองหารุ่นนี้ไปลองถ่ายดู โอ้โห รับรองติดใจ ถ่ายภาพเสร็จเรียบร้อยนะครับ vivo X200 FE ก็จะมี AI ช่วยตกแต่งภาพให้คุณด้วย ซึ่งเขามีเครื่องมือให้คุณเลือกเยอะมากๆนะครับ อย่างเวลาถ่ายมาเนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่ต้องกลัวแล้วเนาะ ไปสถานที่เที่ยวเนี่ยมีคนถ่ายรูปเต็มไปหมดเลย เราก็ยืนถ่ายในตำแหน่งที่เราต้องการเลยครับ แล้วเดี๋ยวที่เหลือคนในภาพเนี่ย เดี๋ยวเรามาลบออกทีหลัง อย่าง AI Erase เนี่ยนะฮะ อยากจะลบใครเนี่ยลบง่ายมากนะครับ จะแตะที่ตัวคนเขาก็ select ให้เลย จะแตะที่วัตถุหรือจะวงว่าทั้งแถบนี้เอาออกหมดเลย เขาก็ลบให้ แล้วก็เติมพื้นหลังเข้าไป ส่วนที่ขาด เติมลงไปได้อย่างแม่นยำ แล้วก็ทำได้รวดเร็ว หรือเวลาถ่ายผ่านกระจก หรือถ่ายแล้วมีกระจกเงาสะท้อนออกมา อยากจะลบเงาสะท้อนที่อยู่ในกระจกนะครับ ก็สามารถใช้ AI Reflection Erase ได้ ช่วยลบได้ในคลิกเดียวเลยนะครับ อยากจะย้ายคนย้ายตำแหน่งจัดตำแหน่งใหม่ เพื่อให้ได้มุมภาพที่สวยยิ่งขึ้น ก็เลือกเป็น AI Magic Move ย้ายคน die-cut ออกมาสวยๆ ย้ายแล้วเติมพื้นที่หลังเข้าไปได้ด้วย บางทีถ่ายมาเฟรมมันขาดไปนิดนึง ตึกแหว่งตึกไม่ครบอะไรเงี้ยหรือว่าขาดพื้นที่ในมุมที่เราต้องการ เราใช้ AI Magic Expander ครับ ขยายขอบเขตของภาพ แล้วก็เติมส่วนที่ขาดลงไปได้ด้วย AI นะครับ แล้วก็มี AI Photo Enhance ครับ บางทีเราไปถ่ายรูปรูปที่เป็นรูปถ่ายสมัยเก่าๆ เราเอากลับมา restore ให้ภาพนั้นคมชัด และมีองค์ประกอบที่ดียิ่งขึ้นได้นะครับ นี่ทำ restore ภาพก็ทำได้นะ ทดสอบการเล่นเกมให้ดูด้วยนิดหน่อยนะครับ นั่นก็คือเราจะวัดพลังของ Dimensity 9300 Plus ด้วยนะครับ ว่า AnTuTu 2 ล้านต้นๆเนี่ยเล่นเกมได้ไหลลื่นดีแค่ไหนทำกราฟิกได้ดีแค่ไหน เกม ROV ปรับกราฟิกสูงสุด ปรับ frame rate สูง เปิด soft light เปิดหมอกอัดหน้าจอ เรียกว่า ทรมานบันเทิงอย่างสุดๆ ยังลื่นอยู่เลยครับ โอ้โห ไม่ต้องห่วงเลย เล่นได้ลื่นๆ สบายๆ frame rate นิ่งๆ ย้ายไปเล่น Call of Duty Mobile กันบ้างนะครับ ปรับกราฟิกเป็น Max ปรับ frame rate เป็น Max นะฮะ ลองไล่ยิงคู่ต่อสู้ดูนะฮะ เรียกว่า move ได้สะดวกสะดวกมองเห็นทั่วฉากได้ลื่นๆ ภาพคมชัด นี่ขนาดอัดหน้าจอไปด้วย ยังลื่นขนาดนี้ Genshin Impact นี่เกมที่ได้ขึ้นชื่อว่ากินกราฟิกสูงมากนะครับ แล้วปรับสูงเลยปรับ frame rate 60 เฟรมนะครับ แล้วก็ยังเล่นได้ลื่นอยู่เลยนะครับ จะมี frame drop แล้วก็มีเล็กน้อยนะฮะเรียกว่าไม่รู้สึกอะไรนะครับ แล้วความร้อนเนี่ยดีมากนะครับ คือเล่นเกมเนี่ยนะฮะปรับโหดๆแบบนี้เล่นกันยาวๆหลายสิบนาที ความรู้สึกร้อนเนี่ยยังแทบไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าเขามีตัวระบายความร้อนขนาดใหญ่อยู่ในตัวเครื่องนี้นะครับ เป็นแผ่น Vapor Chamber ที่มีขนาดใหญ่ถึง 3,800 ตารางมิลลิเมตร แล้วก็อัปเกรดวัสดุให้เป็นกราไฟต์ กราไฟต์เนี่ยนะฮะ นอกจากจะกันความร้อนนะฮะ ไม่ให้ออกมาถึงมือเราแล้วนะครับ ก็ยังช่วยลดความร้อนในตัวเครื่องได้ด้วยนะฮะ มันดูดซับความร้อนไป ช่วยการระบายความร้อนได้ถึง 44%แล้วก็ระหว่างการใช้งานเนี่ยนะฮะ การเชื่อมต่อ Wi-Fi การเชื่อมต่อสัญญาณ ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้ vivo บอกว่าเขาออกแบบเสาอากาศมีอยู่รอบตัวเลยนะฮะไม่ว่าคุณจะถือท่าไหน คุณจะใช้งานในลักษณะไหนก็ตาม มันจะไม่มีการบดบังสัญญาณเลยนะครับ แล้วก็จะทำให้คุณใช้งานได้เป็นอย่างดี vivo X200 FE ได้เวลาบอกราคาและโปรโมชั่น และสถานที่จำหน่ายครับ vivo X200 FE มีความจุเดียวนะครับ RAM 12 GB ROM 512 GB ราคา 24,999 บาท มีโปรโมชั่นช่วงเปิดตัวสำหรับผู้ที่สั่งซื้อภายในวันที่ 4 กรกฎาคมถึง 31 สิงหาคมนี้ รับของสมนาคุณมูลค่ารวมสูงสุดกว่า 13,098 บาท ได้ Premium Gift Box มูลค่า 2,099 บาท ได้ประกัน vivo Care มูลค่า 1999 บาท ประกันตัวเครื่อง 2 ปี ประกันหน้าจอแตก 2 ปีแรกจำนวน 1 ครั้ง และยังมีโปรเก่าแลกใหม่ รับส่วนลดเพิ่มจากราคาประเมินสูงสุดถึง 5,000 บาท หาซื้อได้ทั้งช่องทางออนไลน์นะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ vivo.com หรือจะไปสั่งซื้อทางแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ Shopee ไปที่ vivo Thailand Official Lazada ไปที่ vivo Shop หรือจะสั่งซื้อผ่านช่องทางหน้าร้านนะครับ vivo Brand Shop ทุกสาขา และไปซื้อได้ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศ หรือจะสั่งซื้อแบบง่ายๆ คลิกที่ตะกร้ามุมจอสั่งซื้อกับพี่หลามได้เลย